สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับผมชื่อเจมส์สุภาพมงคลนะครับ
ครับ
รับบทเป็นเอื้อในเรื่องพี่เจตคนกลางกับอย่าเล่นกับอนนท์ครับ
ครับสวัสดีครับเนสศิลภพนะครับรับบทเป็นคิงครับผมในพี่เจตแล้วก็อย่าเล่นกับอานนท์เหมือนกันครับ
อืมเป็นไงบ้างคะสองคนวันนี้แบบได้เปิดภาพสู่สาธารณชนแล้ว
เอาจริงๆก็รู้สึกตื่นเต้นแล้วก็รู้สึกดีใจครับผมที่แบบทุกคนแบบแบบว่ามาแบบให้ความสนใจกับการที่เราจะเปิดซีรีส์เพราะว่า
อืม
เราก็เคยที่อ่าเราเคยแจ้งไปแล้วเมื่อปีก่อนใช่ไหมครับแล้วก็แบบได้ทำการเวิร์กช็อปเรื่อยๆจนแบบจริงจริงๆก็รู้สึกเร็วเหมือนกันที่แบบเอ้ยมันมาถึงวันนี้แล้วเหรออะไรเงี้ยครับ
อืม ใช่ก็รู้สึกตื่นเต้นครับเพราะเหมือนกับเป็น fitting ครั้งแรกเลยที่พี่ๆนักข่าวให้ความสนใจกันขนาดนี้ครับ
ประมาณร้อยกล้อง
ใช่คือแบบตอนแรกคือแบบคือเป็นพูดเลยพูดได้เลยว่าเป็นครั้งแรกแล้วก็เหมือนกับพี่ๆเหมือนกับคือเรายืนถ่ายกัน fitting กับเน็ตกับเจมส์นะที่เหมือนกับพี่ๆก็แบบถ่ายกันเต็มเลยก็รู้สึกแบบขอบคุณนะครับที่เหมือนกับให้ความสนใจเอ่อพี่เจตคนกลางก็อย่าเล่นกับอานนท์ครับผม
เขินไหมกล้องเยอะวันนี้กล้องเยอะเขินไหม
เอาตรงๆก็เขินถ้าพูดพูดความจริงก็คือเขินพี่แต่ก็
เขินครับ เขินใช่ครับ
ก็ก็
เนี่ยแต่เขินไหมเจมมาห่วงไหม
ห่วงเหรอครับชินแล้วครับ
เออ
แหมเมื่อกี้คุณเมื่อกี้คุณเขาก็เปิดเหมือนกันใน
เขามีมา
ใน fitting
ไม่คือเขามีมานานเขาก็โชว์ได้ไงเดี๋ยวเรามีบ้าง
อืมเอ้ยคุณก็มีอยู่นะไม่ใช่เหรอ
เอ้ย
ยังยัง
มีตั้งนานแล้วแต่เขาแค่ไม่โชว์คุณเจมส์อ่ะ
เอ้ย
ใช่ครับผม
แต่พี่เห็นแบบว่าเจมส์เขาจะแบบว่าคอยสะกิดตลอดเลยอ่ะ
ว่าแบบ
เออว่าโป๊อะไรเงี้ยเออเขาห่วงอะไรเยอะแยะอ่ะ
โอ้ พี่หลังกล้องนี่เขาเปิดเขาเปิดเยอะกว่าหน้ากล้องอีกแล้วเขามาตีผมมามาหงมาห่วงโหผมต้องห่วงเขามากกว่า
ใช่ครับ
เออ
อ่ะ
ผมผมไม่ได้เปิดบนนะจริงๆนะ
อืม
<laughs> พูดเล่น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 
ตืด
<laughs> นั่นแหละครับ
ครับผม
อ่าความพร้อมดีกว่า
อืม
ครับ
เพราะจริงๆเหมือนเหมือนแบบประกาศไปนานแล้วแต่ว่าความพร้อมของเราสองคนเป็นยังไงบ้าง
ครับ
เอาจริงๆก็ถามว่ามีความพร้อมไหมก็พร้อมแต่ก็ไม่ไม่อยากจะบอกว่าพร้อมขนาดนั้นเพราะว่ากลัวเราจะประประหม่าตอนที่เราไปไปถ่ายอะไรเงี้ยครับก็เอาจริงๆก็แบบมันก็อาจจะมีข้อบกพร่องตามมาเรื่อยๆแบบเล็กๆน้อยๆก็พยายามจะแก้ไขกันไปอย่างเงี้ย
อืม ใช่ก็คือเหมือนกับสมมุติว่าเรายังไม่ถ่ายถึงเวลาถ่ายใช่เปล่าเราก็เหมือนกับพัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆอะครับคือไม่ไม่มีวันหยุดอย่างเงี้ยครับผมใช่ฮะ
อ่ะกว่าจะเปิดกล้องความสนิทของเราสองคนเป็นยังไง
เอาจริงๆเราก็สนิทกันค่อนข้างมากเพราะเพราะว่าแบบหลายหลายหลายอย่างที่จริงไม่ใช่แค่เรื่องงานที่ทำให้เราแบบสนิทกันก็มีเรื่องส่วนตัวด้วยมีเรื่องแบบเฮ
อืม
เช่น
อ่า
อยากรู้เรื่องส่วนตัวเลยเนี่ยอ่ะ
เอาจริงๆมันมีหลายแบบมันมีหลายเรื่องมากๆก็อย่างอ่าก็อย่างเช่นแบบการปรับความเข้าใจกันการที่แบบเราจริงๆเราจะเข้าใจกันมากสุดก็ตอนที่แบบเรามีปัญหา
อืม
อืม
เราก็จะแบบเป็นเราก็จะมีกันแค่สองคนนี่แหละที่แบบคอยพูดคุยกันคอยปรึกษากันอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับผมก็คือจริงๆก็อืมเราก็ไปไหนด้วยกันบ่อยครับผมก็เหมือนกับเราว่างก็ไปอย่างเงี้ยครับผมใช่ก็ก็ประมาณนั้นครับผม
ไหวไหม
ไหวไหว
เออ
อืม
แล้วแบบว่าเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันมีความแบบเปลี่ยนแปลงความสัมพันธ์ของเราสองคนอะตั้งแต่วันแรกอะจนมาถึงวันเนี้ยเพราะว่าเราค่อนข้างจะใกล้ชิดกันเนาะเออเป็นยังไงบ้างเปลี่ยนแปลงเป็นยังไงบ้าง
อืม จริงๆก็เปลี่ยนแปลงเยอะนะครับผมเพราะว่าเหมือนกับครั้งแรกๆที่เรารู้จักน้องก็คือเนทเป็นคนที่แบบไม่ค่อยคุยไม่ค่อยกล้าโดนตัวใครเพราะเหมือนกับด้วยความที่เรารู้สึกว่าเราถ้าเราไม่สนิทกับใครเราจะแบบเกรงใจเขามากๆแต่พอ คบกว่าประมาณปีหนึ่งเหมือนกับเป็นรู้จักกันมาปีหนึ่งอย่างเงี้ยครับพูดผิดผมพูดผิดผมพูดคบเนี่ยครับพี่ๆก็ทักอย่างเงี้ยไม่เหมือนกับ คือเนทเป็นคนพูดผิดไงก็เหมือนกับเราอะอ๋อเรารู้จักกันมาประมาณปีกว่าๆแล้วเราก็รู้สึกว่าความสนิทเราเพิ่มขึ้นเวลาเราเล่นหรือเราแหย่อะไรเราก็รู้สึกว่าแบบเออเราสบายใจนะที่ได้ทำอย่างเงี้ยครับผม
ใช่ครับแต่ก็ยังแบบมี space ให้กันอยู่อะไรเงี้ยคือแบบว่าถ้าเกิดในมุมมองเจมส์ยิ่งเรารู้จักกันมากขึ้นยิ่งยิ่งเราแบบสนิทกันมากขึ้นอะไรเงี้ยสิ่งที่สิ่งที่ควรมีมากขึ้นตามก็คือการให้เกียรติกันอะไรเงี้ยเราคือเราก็จะรู้แล้วว่าเขาชอบอะไรไม่ชอบอะไรมีบกมีข้อบกพร่องตรงไหนอะไรเงี้ยเราก็แบบคอยแบบที่จะคุยกันเสมอ
เราสองคนถือเป็นแบบว่าความสบายใจของกันและกันไหม
ใช่ครับเป็น comfort zone เลย
อืมใช่ครับก็เหมือนกับมีอะไรก็ปรึกษากันก็เหมือนกับคือคือถ้าเราเจอปัญหาอะไรกันเราก็มาคุยกันหรือถ้าเราอยากทำอะไรเหมือนกับอย่างเช่นล่าสุดก็ไปถ่าย vlog ที่ Dream World แล้วก็ปรึกษากันแล้วก็ไปถ่ายกันนะครับผม
ใช่ครับ
ใช่ครับผม
ครับ
อ่า
อืม
ปรึกษาการดูแลกันและกัน
ครับ
ใช่ไหมเออมันมีแบบว่าส่วนไหนที่เรารู้สึกว่าแบบเฮ้ยมันยังไม่ได้แบบมันยังไม่ให้เขาก้าวเข้ามา บ้างไหม
คือเอาจริงๆเจมส์เชื่อว่าทุกคนน่ะจะมีพื้นที่ space ของตัวเองอยู่แล้วแบบจะเป็นโซนที่แบบว่า
อืม
พูดเลยพูดเลย
<chuckles> ครับผมมันก็จะเป็นโซนที่แบบว่า จะเป็นโซนที่ เราคนคนเดียวที่จะเข้าไปได้ซึ่งมันจะเป็นความสบายใจของของเราอะไรเงี้ยซึ่งเจมส์เชื่อว่าทุกคนมีหมด
อืม
ใช่แต่ก็ มันไม่ใช่ว่าแบบเราไม่ได้เปิดให้เขามาเหยียบในพื้นที่นั้นเลยนะอะไรเงี้ยมันก็ต้องแบบค่อยๆใช้เวเวลาไปอะไรเงี้ยครับ
ใช่ก็แต่สำหรับเน็ตเน็ตก็ ไม่รู้เพราะว่าเน็ตก็รู้สึกแบบเออเน็ตก็ เขาเรียกอะไรเราก็เปิดให้กับทุกคนไม่ใช่แค่น้องเจมส์เราก็เปิดให้กับเออพี่ๆดูมันดีน้องๆดูมันดีอย่างเงี้ยครับผมก็ก็คือถ้าใครเหมือนกับคือถ้าเราสบายใจกับใครเราก็เปิดกับคนนั้นมากกว่าครับแต่เราก็แบบไม่ได้ไม่ได้สร้างกำแพงให้คนอื่นอย่างเงี้ยครับ
ถือว่าแบบว่าแบบเอ่อทั้งสองคนเป็นแบบว่าพิเศษหมายถึงว่าแบบทำงานร่วมกันมานานเนอะแล้วคือเราต้องมาเข้า
อืม
character ด้วยกันอีกอย่างเงี้ยถือว่าแบบว่าเป็นแบบน้องพี่น้องคนพิเศษกันหรือเปล่า
ถามพิเศษไหมสำหรับเน็ตน้องก็คือพิเศษสำหรับเน็ตจริงๆนะเพราะเหมือนกับถ้าเทียบกับในดูมันดีแล้วก็คือเราอยู่ด้วยกันบ่อยที่สุดแล้วก็เราก็ต้องเอ่อเอ่อเขาเรียกปรึกษากันแล้วก็คือ เราใช้ชีวิตกับน้องเขามากที่สุดแล้วก็เราต้องคิดเสมอว่าเออน้องคนเป็นคนพิเศษสำหรับเรานะอย่างเงี้ยครับ อะไร
ขิงกลับไปหน่อยสิ
อ๋อจริงๆก็ อ่าถามว่าเป็นคนพิเศษไหมก็คือเป็นคนพิเศษอยู่แล้วครับเพราะว่าด้วยความที่แบบเราเป็น partner กันแล้วแบบต้องเจออะไรหลายๆอย่างเยอะมากๆด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยซึ่ง ก็จะเป็นเขาแหละที่แบบเราจะ ที่เขาจะรู้เรามากสุดแล้วเราก็จะรู้เขามากสุดอะไรเงี้ยเวลาแบบทำอะไรหรือว่าเวลาแบบจะไปไหนอย่างเงี้ยมันก็จะแบบมีเราที่แบบคุยกันทุกครั้งอะไรเงี้ย
อืม ไม่แต่ถึงว่าผมจะบอกว่าน้องเขาเป็นคนพิเศษอย่างเขาไม่เชื่อผมหรอกอืมผมก็ผมแค่บอกให้พี่ๆฟัง
อ่า
จู่ๆก็ตัดพ้องงมาก
ไม่บอกพี่ๆเขาแกล้งเขา
อ๋อเหรอ
ครับ
สงสารจังเลย
ว้าวเฮ้ยขอบ
สงสารเขาเหรอครับ
สงสารเขาสงสารพี่ดิ
อ่ะไหนๆก็แบบว่าจะเปิดกล้องแล้วให้เราแบบบอกแฟนๆอ้อนนิดนึงแล้วกันว่าแบบ
ครับผม
รอติดตามได้เลย
อืม
อ่ะเดี๋ยวเจมส์
อ่ะเจมส์ก่อน
อืม
เจมส์พูดเลย
อ่ะก็ผม
ครับผมก็
อ๋อผมเอง
<laughs> ก็ฝากไว้นะครับผมพี่เจตคนกลางก็อย่าเล่นกับอนนท์นะครับผมก็เอ่อมีทั้งเนทเจมส์พี่ทอมมี่จิมมี่แล้วก็พี่มาร์คพี่ปาก็โทมัสแล้วก็มีพี่ๆพนักงานออฟฟิศอีกมากมายแน่นอน
ครับ
ใช่ครับผมแล้วก็ฝากไว้นะครับผมทุกเอ่อเหมือนกับถ้าเรามีแฮชแท็กหรือว่าปั่นเทรนอะไรก็พี่ๆช่วยมาช่วยช่วยชาวออฟฟิศมาปั่นเทรนกันด้วยนะครับผมเพราะว่าชาวออฟฟิศอยากทำโอทีไปเรื่อยๆครับผม
แต่ได้ตังค์ไหม
ก็โอทีไงได้ปะล่ะ
ครับผม
<laughs> ใช่ครับผมอ่ะคุณเจมส์
อ่าครับผมก็ยังไงก็ขอฝากเรื่องพี่เจตคนกลางกับอย่าเล่นกับอนนท์นะครับก็มีพี่เนทที่รับบทเป็นคิงส่วนเจรับบทเป็นเอื้อส่วนพี่มาร์ก็รับบทเป็นพี่บาส พี่ปาร์คเออจริงๆก็เยอะมากพี่พี่เอ่อพี่ปาร์คน้องโทมัสจิมมี่แล้วก็พี่ทอมมี่นะครับแล้วก็พี่ๆคนคนอื่นเยอะๆมากมายก็ขอฝากด้วยนะครับแล้วก็
เยอะมากอ่ะ ทอมมี่ครับผม
อย่าลืมติดตามด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้พวกเราไปนานๆเยอะๆเลยครับ
ครับผมครับ
สาธุเอ้ยขอบคุณครับพูดผิดจะสาธุทำไม
สุดท้ายสุดท้ายนิดนึงละกันอยากให้แบบว่าเนทพูดถึงเจมส์เหมือนไม่มีเจมส์อยู่ตรงนี้หน่อยเด็ก
ครับ
โอเค
แล้วเดี๋ยวให้เจมส์พูดถึงเจมส์บ้าง
เจมส์หายไปไหนครับ <laughs> เราเล่นเข้ามาเข้ามาอ่ะ เข้ามาเข้ามาแหม ผมก็พูดอย่างนี้ตลอดอืม
อ๋อปิดหูผม
ไม่ก็จะบอกว่าก็ขอบคุณนะที่รู้จักกันแล้วก็ดีใจนะที่ได้ได้รู้จักแล้วก็หวังว่า เราจะทำงานแบบนี้กันไปเรื่อยๆแล้วก็มีปัญหาอะไรก็พูดคุยกันได้ตลอดครับผม
อ่า
อ่ะผมเหรอเอ้ยเมื่อกี้คุณ
ผมไม่ได้ยินใช่ไหมไม่ได้ยิน
เออใช่ เออผมไม่ได้ยิน
เจมส์อยู่ไหนอ่ะเฮ้ย
จริงเหรอครับ นี่ตาบอดละไม่ใช่อะไรเนี่ยต้องครับผมก็อยากจะบอกว่าแบบก็เป็นแบบนี้ดีแล้วใช่เป็นแบบนี้แหละเดี๋ยวพาไปกินยาแล้ว <laughs> ไม่เป็นไร <laughs> นั่นแหละครับก็เป็นแบบนี้ดีแล้วเป็นแบบเอ่อเป็นสีสันแบบให้เจมเป็นสีสันให้คนในกองเป็นสีสันให้คนรอบๆข้างอะดีแล้วครับแล้วก็ก็ จะอยู่ข้างๆเสมอเวลาแบบเจออะไรผิดพลาดหรือว่าแบบเวลาแบบเราประสบความสำเร็จก็อยู่ด้วยกันอะไรเงี้ยใช่ ครับ
โอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
วิดีโอ insert